รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
GT Mania.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการสีสัน 25 น ชุด GT Mania ปฏิวัติยานยนต์ครับ
GT Focus.
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วและความดุดันของ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้เนี่ยก็ ตอบได้เลยว่าไม่ผิดหวังครับ Brabus จัดเต็ม
Beat them.
ขอให้ทั้งสองโชคดีครับผม
เจ้า Complete Car สุดหรูที่หล่อมาตั้งแต่โรงงานจะทำให้คุณรู้สึกถึงความแตกต่าง ไม่เหมือนใครบนท้องถนนครับ
ยนตกรรม Complete Car สุดหรูที่พร้อมปรุงแต่งเสร็จตั้งแต่ที่ศูนย์บริการ ค่ายบาบัส สำนักแต่งคู่บุญของทาง Mercedes-Benz ได้นำเอารถ E500 Coupe มาเป็นพื้นฐานเพื่อรังสรรค์ความหรูหราโดดเด่น และสมรรถนะตามนิยามความเหนือชั้นของ Brabus E Coupe 6.1 ทางค่ายบาบัสก่อตั้งขึ้นในปี 1977 จากประเทศเยอรมัน เพื่อสร้างสรรค์ยนตกรรม Mercedes-Benz ที่เปี่ยมด้วยสมรรถนะในระดับ High Performance ไว้รองรับเศรษฐีกระเป๋าหนัก ซึ่งต้องการความโดดเด่นที่เหนือชั้นยิ่งกว่าค่ายดาวสามแฉกที่ผลิตออกมาจากโรงงาน ความงามของ Brabus E Coupe 6.1 มันสะท้อนถึงความเหลี่ยมคมที่ชัดเจนจนเสริมสร้างความสปอร์ตให้กับรถยนต์คูเป้รุ่นนี้ครับ
ชุดแต่ง Aero Parts ของ Brabus ที่ถูกดีไซน์ออกมาอย่างลงตัวให้เข้ากับเหลี่ยมคมกับ E-Coupe 6.1 คันนี้ทำให้สะท้อนถึงความเป็นสปอร์ตที่ลงตัวครับ
Brabus E-Coupe 6.1 ได้ทำการติดตั้งชุด Aerodynamic Part แต่งรอบคัน ที่ผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อช่วยลดน้ำหนักและแรงเสียดทาน ที่สำคัญเพื่อเสริมความโดดเด่นและสร้างความแตกต่างจากรถที่ออกมาจากสายพานการผลิตปกติ จึงไม่แปลกที่ Brabus E-Coupe 6.1 ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็น แม้กระทั่งผู้ที่ใช้ Mercedes-Benz E-Coupe ยังต้องมีเหลียวหลังมองกันเลยทีเดียวครับ การดีไซน์ภายในของเจ้า Brabus E-Coupe 6.1 มีการเสริมแต่งด้วยหนังแท้คุณภาพสูง ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Brabus เยอรมนีสลับกับวัสดุ Alcantara ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลงานแฮนด์เมดจากช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญชาวเยอรมันอีกด้วยครับ มาถึงล้อกันบ้างนะครับ Brabus E-Coupe 6.1 มากับล้อ Brabus Monoblock F Liquid Titanium ที่ออกแบบให้มีน้ำหนักเบาพิเศษ โดยเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 20 นิ้วสำหรับยางล้อหน้า สมรรถนะสูง 235 30 R20 และล้อหลังขนาด 275 25 R20 ครับ
และช่วงหน้าพลาดไม่ได้ ต้องไปลองกันครับ กับคันนี้เจ้า Brabus E-Coupe 6.1 พลาดไม่ได้นะครับ